สวัสดีครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมกับสีผ้าพี่น้องมาเห็ดไอ้ แนวดักปูเนาะผมสิพาไปดักปูทะเลครับผม นี่ก็ ขวดด้วยขวดน้ำนี่ครับสิลองเบิ่งครับว่าหาวิธีดักมันพี่น้องว่ามันสิ เอ่อ นั่นจังไดเนาะพี่น้องเนาะมันเนี่ยมันสิเข้าหรือว่ามัน เข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผมก็หาวิธีไปดักอยู่ครับเพราะว่าผมเห็นมันหลายครับผม แต่ว่าก็สิทดลองเฮ็ดเบิ่งครับว่ามันสิ ได้ผลหรือว่าบ่ได้ผลก็อีกเรื่องนึงครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปลองเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> ในคลิปนี้เนาะ นี่ครับด้วยขวดน้ำ ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดก่อนครับ ครับอันดับแรกผมก็จะตัดตรงนี้เนาะครับตัดข้อมันนี่ก่อนพี่น้องเลย ตัดข้อแล้วก็จะสวมเข้าไปครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดก่อนครับ ผมก็จะตัดออกมาประมาณนี้เนาะครับจงไว้เหลือขนาดนี้ครับแล้วผมก็จะ ทำการปาดตรงนี้นะครับ ปาดข้อตรงนี้ครับพี่น้อง ข้อตรงนี้ออก เพื่อจะ อ่าตรงนี้มันจะแข็งครับผมตรงตรงฝาเนี่ยครับตรงฝาอุ้ย <laughs> นี่ครับทายผู้เดียวก็ลำบากนะครับตรงนี้ก็เขาจะปาดออกครับให้ปาดตรงข้อนี้ออก เพื่อจะให้เฮ็ดให้มันอ่อนขึ้นนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องพอเขาปาดได้ลักษณะนี้นะครับเนาะ ขวดใหญ่เนาะ แล้วผมก็จะ นี่อีกขวดน้อยเนาะขวดน้อยแบบนี้ครับ นี่ครับเขาจะปาดตรงเอ่อ ตรงข้อตรงนี้มันเนาะ ปาดข้อตรงนี้ครับแล้วก็สวมเข้าไปข้างในครับ สวมเข้าไปลักษณะ เดี๋ยวเราจะ ค่อยชมขั้นตอนต่อไปครับผมจะปาดข้อตรงขวดน้อยนะครับพี่น้องเนาะปาดข้อขวดน้อยลักษณะ แล้วผมก็จะเอาสวมลงไปครับสวมลงไปในหูแบบแบบนี้ครับ สวมลงไป เดี๋ยวก็เราจะปาดเป็นเอ่อแยกออกเป็นสี่ส่วนครับแล้วก็จะเย็บติดกับขวดตัวใหญ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เย็บติดกับขวดตัวใหญ่ครับ เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เราจะไม่เย็บตัวกับฝาขวดใหญ่ครับเห็นบ่ ผมยังพอได้เอาสวมลงไปข้างในครับเห็นบ่ข้างในมัน เราต้องเอาสวมลงไปข้างในแล้วก็ปาดตรงข้างก้นนี่เนาะพี่น้องให้มันเป็นโล่งเลยครับ เห็นบ่ผมยังไม่ได้เย็บตัวกับไอ้ฝาขวดตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ฝาขวดตัวใหญ่ตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้เราต้องเน้นเข้าไป แล้วก็ เย็บติดกับตัวตัวใหญ่นะครับฝาตัวใหญ่ นะครับเพราะผมเย็บติดกันก็เป็นออกมาลักษณะนี้ครับ เย็บติดกันกับขวดปากใหญ่นะครับ นี่จะเป็นขาไอ้ขวดตัวที่ว่าตัวยางนะครับผมจะซุบเข้าไปแบบนี้ครับ แต่ว่าผมจะตัด ตัดเนาะครับตัดตรงนี้ครับกรรไกรตัดตรงนี้แล้วก็ หนีบหนีบหนีบเป็นเส้นให้มันอ่อนๆเนาะครับพี่น้องให้มันอ่อนๆครับเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปน้ำกันครับครับผมก็มาตัดเนาะครับให้มันเป็นรีกๆแบบนี้ครับ เนาะ งั้นอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนๆ เพื่อเขาเขาไปนะครับ เขาไปปุ๊บจะไปตกลงในครับ ตรงนี้จะตัดครับผมเอากรรไกรนะครับพี่น้องกรรไกรตัด เห็นมันอ่อนมันจะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ง่าเนาะใส่ง่า เขาก็จะจะสวมเข้าไปข้างในครับ สวมเข้าไปนะข้างในลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะทำการยิบเนาะครับยิบติด กับขวดตัวใหญ่พี่น้องคือเป็นการเสร็จสิ้นในการเฮ็ดเนาะ นี่ครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาเหยื่อไว้ข้างในครับผม ลองเบิ่งครับว่าจะได้ผลบ่พี่น้องนี่เป็นการทดลองครับผมคลิปทดลอง นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่จะเป็นง่าเนาะพี่น้องเนาะ ง่าเข้าไปข้างในปุ๊บจะลงไปแบบง่ายๆเลยครับเห็นบ่ เอาขวดหน่อยมาหยิบติดต่อกันผมก็จะเอาเหยื่อเนาะเขาเหยื่อปลาหมึกเนาะครับ ผมจะไปทดลองมือนี่แหละครับผมเฮ็ดเสร็จแล้วผมก็จะไปทดลองครับผมว่าจะได้ผลบ่ได้ผลเนาะพี่น้องเนาะเอาเขาไปลักษณะนี้ครับ นี่เห็นบ่ง่าข้างในมันเป็นอ่อนๆครับ ตัดเดี๋ยวผมไปทดลองให้เบิ่งครับผมถ้าใส่ได้ผลก็สิบอกพี่บอกน้องให้แชร์เนาะครับเนาะแชร์ในการ ใส่ได้ถือว่าใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบสำนี้ก่อนครับเดี๋ยวเบิ่งรอชมผลงานอีกคลิปหนึ่งครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับเนาะ